ชื่อว่ากฐินนี้เป็นบุญใหญ่ กฐินเป็นบุญแห่งลมหายใจของชาวพุทธ จะยากดีมีจนจะลำบากจะอะไรยังไงก็ตาม ในปีหนึ่งหนึ่งต้องทำบุญกฐินให้ได้ บางคนมีปัจจัยมากพอมีผ้าไตร ที่จะเป็นเจ้าภาพได้ก็แจ้งความประสงค์เป็นเจ้าภาพทอดกฐิน แต่บางคนไม่มีปัจจัยมากพอที่จะเป็นเจ้าภาพทอดกฐินได้ ก็สมทบเป็นเจ้าภาพกฐินตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธา มากบ้างน้อยบ้างตามกำลังทรัพย์ แล้วแต่แต่ละคนจะมีปัจจัยร่วมทำบุญ บางคนมีเล็กมีน้อยก็ทำบุญกฐินได้ เพราะบุญกฐินไม่จำเป็นต้องคนรวยเท่านั้นจะทำบุญได้ ไม่จำเป็นว่าคนคนนั้นจะเป็นคนที่โอ้โหร่ำรวยมหาศาลมีมากเหลือเกิน จะทำบุญได้อย่างเดียวเท่านั้น คนทั่วๆไปอย่างพวกเราก็สามารถทำบุญกฐินได้เช่นเดียวกัน กฐินนี่ถือว่าเป็นลมหายใจของชาวพุทธ แต่ละปีเนี่ยจะลำบาก จะข้นแค้น เรื่องปัจจัยเรื่องเศรษฐกิจสักปานใดก็ตาม ทิ้งบุญกฐินไม่ได้ เพราะอะไร เพราะกฐินนี้หนึ่งปีมันมีหนึ่งครั้งเท่านั้นเอง วันนี้จึงขอนำเรื่องนี้มาพูดให้ฟังคือ ทำไมเขาบอกว่าบุญการทอดกฐินเป็นบุญมหาศาลหรือเป็นบุญกาลทาน โยมในบรรดาบุญประเพณีนะ บุญประเพณีของพุทธศาสนิกชน บุญที่ชื่อว่าการทอดกฐิน นับว่าเป็นบุญพิเศษหนึ่งครั้งในหนึ่งปี แล้วเป็นบุญที่มีอานิสงส์ยิ่งใหญ่ เพราะเป็นกาลทาน คือทานที่ถวายในเวลาจำกัด ทานที่ถวายในเวลาจำกัด เมื่อมีขีดจำกัดของเวลาแห่งการถวายมหาทานหรือกาลทานหรือบุญกฐิน จึง จึง จึงเป็นบุญใหญ่ เพื่อเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนาและสั่งสมบุญบารมี ให้แก่ตัวเราเองครอบครัว อย่างที่หลวงพ่อพูด โยมแม้ว่าเราลำบากยากจนขนาดไหนเราก็ทำบุญกฐิน เพราะกฐินไม่ได้จำกัดว่าต้องรวยต้องจน กฐินไม่ได้จำกัดว่าต้องมีมากมีน้อย แค่มีผ้าหนึ่งไตร หรือจตุปัจจัยเพื่อบำรุงวัดบำรุงอารามเพื่อการก่อสร้างเสริมต่อนั้น คือสำคัญเป็นอย่างมาก เชื่อไหมว่าบุญกฐินเนี่ยเป็นบุญ กาลทานหรือว่าเป็น มหาสังฆทานโอ้ยิ่งกว่ามหาสังยิ่งกว่าสังฆทานเลยนะ เป็นมหาบุญ ที่ เป็นบุญชนิดเดียวที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรง ทรง ทรงตรัสและดำริเอาไว้เป็นเบื้องต้น บุญอื่นๆยังเป็นบุญที่ เหล่าอุบาสกอุบาสิกาภิกษุภิกษุณีอื่นๆเป็นผู้ขอเป็นผู้ขออย่างเช่นขอถวายพระอาบน้ำฝนนี่เป็นต้น เออขอถวายสังฆทานนี่เป็นต้น แต่บุญกฐินนี่เป็นบุญที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัส และเป็นบุญที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงอนุญาต แล้วถือว่าเป็นบุญที่สำคัญที่สุดเลย คือบุญกฐิน เออคือบุญกฐิน อ่าทักทายโยมไปใน YouTube ด้วยนะ ทักทายโยมเข้าไปใน เพจ Facebook ด้วยนะทักทายโยม เออทักทายโยม ทักทายโยมทุกคนทุกท่านเลยนะ ทีนี้ อาโยมพิมพ์มาทักทายพูดคุยสนทนากันได้ อาหลวงพ่อก็จะเทศไปเรื่อยๆนะ เพราะนั้นความพิเศษแห่งกฐินทานหรือบุญกฐินมีความพิเศษอะไรรู้ไหม อาก่อนอื่น มามารู้จักคำว่ากฐินก่อน กฐินเนี่ยมีความหมายแต่ดั้งเดิมที่ที่มาที่ไปที่เรียกว่ากฐินทำไมไม่เรียกว่าอย่างอื่นทำไมเรียกกฐิน <laughs> กฐินเดิมชื่อว่าไม้สะดึง ไม้สะดึงก็คือไม้ที่ตีกรอบผ้า ไม้ที่ใช้ขึงผ้า เพื่อตัดเย็บจีวรในสมัยพุทธกาล การเย็บจีวรในครั้งนู้นเนี่ยมันไม่ได้ทันสมัยเหมือนปัจจุบันที่มีเครื่องเทคโนโลยี เครื่องตัดผ้าเครื่องกะผ้าเครื่องเย็บผ้าที่ทันสมัยในปัจจุบันนี้นะ เออปัจจุบันนี้ทันสมัย ทันสมัยมากการเย็บผ้าไตรจีวร แต่ครั้งพุทธกาลนี่ใช้ไม้ตีเป็นกรอบไม้นั้นชื่อว่าไม้สะดึง ไม้สะดึง ในครั้งพุทธกาล การทอดกฐินก็เลยเป็นการถวายผ้าแด่ พระสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษาครบไตรมาสคือครบสามเดือน เพื่อนำไปเป็นผ้าไตรจีวรผืนใหม่ แด่ พระสงฆ์ถวายแด่พระสงฆ์ ซึ่งความพิเศษของกฐินที่ทำให้แตกต่างจากทานอย่างอื่นมีดังต่อไปนี้ ทำไมบุญกฐินจึงเป็นบุญที่พิเศษมากกว่าอย่างอื่นนะ อ่า หนึ่ง บุญกฐินเป็นบุญที่ถูกจำกัดด้วยระยะเวลา เพราะบุญกฐินสามารถทำได้เพียงปีละหนึ่งครั้ง ซึ่งกำหนด ตั้งแต่แรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดเนี่ย เนี่ย เนี่ยวันนี้เริ่มตั้งแต่วันนี้เนี่ยสมมติว่าวันนี้เป็นเป็นวันออกพรรษาแล้วใช่ไหมออกพรรษาเป็นวันตักบาตรเทโวก็คือเริ่มเลยเริ่มแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ด จนถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองหรือลอยกระทง นี่คือกำหนดเวลาของการทอดกฐินที่บุญกฐินเป็นบุญพิเศษไม่เหมือนอย่างอื่นก็ตรงนี้แหละมีกำหนดให้ทอดแค่หนึ่งเดือนเท่านั้น ภายในระยะเวลาจำกัด จึงเป็นบุญพิเศษ อย่างที่สอง จำกัดผู้รับ การถวายสังฆทานแด่พระสงฆ์การถวายเป็นมหาสังฆทานแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษา ครบถ้วน ไตรมาสในวัดใดวัดหนึ่ง และการถวาย ผ้าไตรกฐินไม่สามารถ กำหนดเฉพาะเจาะจงภิกษุรูปใดรูปหนึ่งได้ เจ้าภาพทายกหรือโยมจะมาบอกว่า เออเราเราขอถวายองค์นี้นะ อืม องค์รองเจ้าอาวาส เพราะว่าเจ้าอาวาสนี่ ทำตัวไม่ดีไม่ถวาย เราขอถวายองค์รองหรือถวายองค์สุดท้ายหรือถวายโยมจะมาเลือกแบบนี้ไม่ได้จะมาบอกว่าองค์นั้นดีไม่ดีเมื่อภิกษุท่านอยู่จำพรรษาครบสามเดือนถ้วนไตรมาสท่านจึงมีสิทธิ์รับผ้ากฐิน โยมไม่สามารถเจาะจงได้นะโยมจะมาชี้หน้าชี้หลังว่าองค์นั้นองค์นี้ไม่ได้ อย่างต่อไป การทอดผ้ากฐินนี่จำกัดด้วยของที่ให้ทานจำกัดของทาน แม้จะมีบริวารกฐินอื่นๆก็ตามแต่หัวใจหลักของการทอดกฐินคือผ้าเท่านั้นนี่คือหัวใจ ส่วนนอกนั้นชื่อว่าเป็นบริวารหัวใจของการทอดกฐินคือผ้า หัวใจของการทอดกฐินคือผ้า อืม โยมบอกว่าโยมเขาถามว่าโยมเห็นวัดส่วนใหญ่กำหนดวงเงินให้ผู้ที่จะเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสูงมากปัจจุบันในสภาพการเงินอย่างนี้ถ้าไม่มีปัจจัยมากจริงๆถึงอยากจะเป็นเจ้าภาพก็ไม่มีปัจจัยพอเจ้าค่ะอันนี้ไม่ขอพูด อันนี้หลวงพ่อไม่ขอพูด <laughs> หลวงพ่อไม่ขอพูดเอาเป็นว่าแต่ละวัดท่านมีนโยบายที่แตกต่างกันก็แล้วกันเนาะ มีนโยบายที่แตกต่างกันก็แล้วกัน เพราะแต่ละวัดที่มีการทอดผ้ากฐินถวายกฐินบางวัดก็กำหนดเอาไว้บางวัดก็ไม่ได้กำหนด แต่สิ่งหนึ่งที่เจ้าภาพจะต้องเห็นใจวัดนะ คือ วัดนั้นเนี่ยกำลังสร้างอะไร วัดนั้นวัดใหญ่หรือไม่ ภิกษุสามเณรมากมายหรือไม่วัดนั้นมีกิจกรรมอะไรบ้างที่สมควรจะต้องถวายผ้ากฐินแล้วเติมจตุปัจจัย เข้าไป ตามจำนวนปัจจัยที่เราจะสามารถทำได้มากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับเรา แต่เราต้องเห็นใจวัดเช่นวัดนั้นเป็นวัดใหญ่มากมีพระเณรห้าสิบหกสิบรูป เราไปรับเป็นเจ้าภาพกฐิน เราก็ เจ้าอาวาสหรือวัดเขาก็ไม่ได้บอกไม่ได้กำหนด แต่เราก็เลยคิดว่าเออเมื่อวัดไม่บอกกำหนดก็แล้วแต่ใจฉันปีนี้ฉันขอเป็นเจ้าภาพกฐินก็แล้วกัน แล้วเราไปถวายผ้ากฐินหนึ่งหนึ่งไตรใช่ไหม แล้วก็นำปัจจัยไปถวายหนึ่งหมื่นบาท ถามว่า เออมันเป็นสิ่งที่เหมาะกับวัดนั้นหรือไม่ เราเราเห็นใจวัดอยู่ดิอย่างเช่นวัดเป็นพระเณรเป็นร้อยแต่เราเป็นเจ้าภาพกฐินถวาย ถวายไว้หนึ่งหมื่นบาท แล้ววัด ก็จะต้องบริหารด้วย ค่าน้ำค่าไฟส่งพระเณรเรียนหนังสือ บางวัดบิณฑบาตได้ฉันน้อยต้องหุงข้าวทำกับข้าว บางวัดมีภาระค่าใช้จ่ายในการสร้างโบสถ์วิหารแต่เราจะเป็นเจ้าภาพตามกำลังของเราคือไม่เอาละฉันขอถวายแค่หมื่นเดียวก็พอกับพระไตรหนึ่งไตร เออพระท่านก็จะมองตาปิบๆแต่ท่านก็จะไม่ได้พูดอะไรนะ แต่เราเนี่ยรู้สึกเอ๊ะมันเหมาะสมหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยหลวงพ่อไม่ขอพูดเยอะเนาะขอพูดแค่นี้นะเอาที่ความพิจารณาของเราว่าวัดนั้นท่านมีความสำคัญใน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 งานพระศาสนามากขนาดไหนเพราะบางวัดท่านก็มีกิจมีภาระที่จะต้องสร้างที่จะต้องปรับปรุงบางวัดเป็นหนี้บางวัดเป็นหนี้เป็นล้านล้านนะคุณโยมนะเราก็จำเป็นจะต้อง จะต้องนำปัจจัยทอดกฐินให้เหมาะสมแก่วัดนั้นๆนะเอาเป็นว่าการเป็นเจ้าภาพกฐิน ใหญ่เราเราอย่าเพิ่งคิดก็แล้วกันเราไปเป็นเจ้าภาพบริวารกฐินก็ได้ เนี่ยเหมือนหลวงพ่อชักชวนพวกเราเป็นเจ้าภาพตามกำลังศรัทธาแบบเนี้ยหลวงพ่อก็ไม่ได้บอกว่าไตรเท่าไรกองละเท่าไรอะไรละเท่าไรนะหลวงพ่อบอกว่าตามกำลังทรัพย์นะโยมเห็นไหม แต่บางวัดก็เป็นเหมือนหลวงพ่อนะ บางวัดเขาก็ตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธาบางวัดก็กำหนดซึ่งก็ก็แล้วแต่วัดนั้นๆนะ เอ่อเอาเป็นว่าเอาเป็นว่าหนึ่งเอ่อเราเราดูความเหมาะสม แต่การที่เราจะเป็นเจ้าภาพทอดกฐินเป็นเจ้าภาพใหญ่เลยนั้นนี่มันเป็นเรื่องใหญ่อยู่นะ <laughs> ถ้าวัดนั้นเนี่ยเป็นวัดที่มีพระเณรเยอะมีค่าใช้จ่ายสูง ของการทอดผ้ากฐินเนี่ยเมื่อทอดผ้ากฐินแล้วเนี่ยเราก็ต้องทอดบริวารกฐินให้เหมาะสมแก่วัดนั้นๆด้วยนะ เออ ให้เหมาะสมแก่วัดนั้นๆด้วยแต่ว่า ก็ไม่เห็นด้วยกับการที่จะกำหนดจำนวนเงินหรอก แต่ให้เหมาะสมกับการทอด นะเจ้าภาพจะต้องเป็นผู้ฉลาด ฉะนั้นนี่การที่เราจะเป็นผู้ ไปปวารณาหรือว่าไปปักกฐินเป็นเจ้าภาพกฐินเนี่ยอย่างหนึ่งก็คือผู้ปักกฐินหรือเราเนี่ยต้องเป็นผู้ฉลาด ฉลาดอะไรหนึ่งแหละเออเมื่อเมื่อเราไปทอดผ้ากฐิน เราก็ต้องไปแอบถามทายกด้วยว่าวัดนี้เขาห่มผ้าสีอะไร แล้วถ้าความเป็นไปได้องค์ที่จะครองกฐินในปีนี้เนี่ย อ้วนหรือผอมหรือสูงหรือเตี้ย เราแอบแอบถามเอา <laughs> อย่างต่อไป เอ่อในแต่ละปีที่เจ้าภาพทอดกฐินเขาทอดกันที่เท่าไหร่ ปีนี้ ฉันก็ ไม่มากไม่น้อยไปกว่าเขาก็เท่าๆเขาตามที่เขาเคยทอดมาเจ้าภาพต้องเป็นผู้ฉลาด นี่ไง ความเป็นเจ้าภาพทอดกฐินฉลาดตั้งแต่ยังไม่ได้รับอานิสงส์กฐิน <laughs> พอเราได้รับอานิสงส์กฐินแล้วเราจะเป็นผู้ฉลาดมากกว่านี้นะโยม งั้น วัดแต่ละวัดที่กำหนดกฐินออกมาเนี่ยให้เราให้เราให้เราได้ไปทอดถวายเนี่ยบางวัดก็กำหนดบางวัดก็ไม่ได้กำหนดเจ้าภาพต้องใช้ความเฉลียวฉลาดในการที่จะไปจองหรือไปปักกฐินนะ บุญกฐินจึงเป็นบุญใหญ่ตรงนี้แหละโยมเออบุญใหญ่มากๆเลยนะ เพราะนั้นการทอดกฐินนี่ ต้องกำหนดด้วยการจำกัดเวลา สองกำหนดด้วยการจำกัดผู้รับ จำกัดผู้รับ สามจำกัดด้วยชนิดของที่ทาน เราทานเราบริจาคเรามอบเราส่งให้ เรา จำกัดสิ่งที่ ถวายเป็นทานเอาไว้ว่าผ้าคือสิ่งสำคัญที่สุดในในในเรื่องของกฐิน ส่วนเงินหรือปัจจัยนั้นเป็นบริวาร โต๊ะตั่งเก้าอี้สิ่งของต่างๆเป็นบริวาร เออเป็นบริวารกฐิน และ บุญกฐินเป็นบุญพิเศษเพราะเป็นบุญที่ถูก จำกัดด้วยจำนวนครั้ง นะคุณโยมนะ นั้นแต่ละวัดสามารถรับกฐินได้แค่ครั้งเดียว ครั้งเดียว คือปีนี้วัดนี้รับกฐินแล้วรับไม่ได้อีกละ ต้องให้วัดอื่นที่ไม่มีกฐินเป็นผู้รับ แต่กำหนดให้ทอดกฐินแค่หนึ่งเดือน ฉะนั้นในหนึ่งเดือนนั้นเนี่ยโยมอย่าเพิ่งเบื่อนะ โยมจะเห็นบุญกฐินมากมายนะ เคยกราบหลวงพ่อเมื่อยี่สิบปี อุศนีแก้วจงกูล เดี๋ยวก่อน โยมอุศนีแก้วจงกูล ขอร่วมทำบุญกฐินหนึ่งร้อยบาทค่ะหลวงพ่อ หากมีโอกาสกลับบ้านจะไปกราบหลวงพ่ออีกครั้ง เคยได้กราบหลวงพ่อ เมื่อยี่สิบปีที่แล้ว เอ้าเหรอ เอาโอเค เดี๋ยวเจอกันนะโยมนะ ยินดีมากๆเลย เมื่อยี่สิบปีที่แล้วเคยกราบ <laughs> แล้วมากราบตอนนี้จะเท่าเดิมไหม <laughs> บุญเท่าเดิมนะคุณโยมนะ <laughs> เป็นพระองค์เดิม บุญเท่าเดิม <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย บุญกฐินจึงเป็นบุญใหญ่ การทอดกฐินจึงเป็นสิ่งที่ทำได้ยาก ต้องอาศัยศรัทธา อาศัยความพร้อมเพรียง และองค์ประกอบหลายๆอย่างจึงจะสำเร็จลุล่วง จึงจะสามารถสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีอย่างสมบูรณ์ เพราะฉะนั้นการทอดกฐินนี่เป็นเป็นบุญใหญ่มากๆ เออเป็นบุญใหญ่มากๆ หนึ่งปีหนึ่งครั้ง แม้ว่าเราจะลำบากขนาดไหน ห้าบาทสิบบาทเราก็ทำไปเถอะ ร้อยบาทสองร้อยบาทหรือกี่บาทเราก็ทำไปเถอะ เพื่อเป็นการสร้างบุญบารมีในหนึ่งปีมีแค่หนึ่งครั้ง นี่คือเรื่องของบุญกฐิน เรื่องของบุญกฐิน เออเป็นบุญใหญ่ เป็นบุญที่เป็นมงคล แล้วก็ มีค่ามากๆกับชาวพุทธ ยิ่งเราลำบาก ยิ่งเราทุกข์ เรายิ่งต้องทำบุญนะโยม ขนาดเรา ขนาดเรา ขนาดเราแบบทำบุญประจำล่ะ เรายังลำบาก เรายังเป็นทุกข์อ่ะ เราเลิกทำบุญไปเลยอ่ะ คิดดูว่าจะลำบากและเป็นทุกข์ขนาดไหน เอ้า คิดดูว่าเราจะลำบากแล้วเราจะเป็นทุกข์ขนาดไหน ถ้าเราเลิกทำบุญเลย <laughs> เพราะฉะนั้นไม่แนะนำ ให้หยุดทำบุญ ห้าบาทสิบบาท ใส่บาตรวันละหนึ่งทัพพี หรือกับข้าวที่พอมีจะใส่บาตร หรือมีจตุปัจจัยเล็กๆน้อยๆที่จะทำบุญ เราก็สามารถทำบุญได้ตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธาที่เรามี ขนาดเราทำบุญประจำเรายังเป็นทุกข์มากแล้วอ่ะถ้าเราหยุดทำไปเลยจะเป็นยังไง เออเราก็ทำไปเถอะโยมอย่าทิ้งบุญนะอันนี้คือคือคุยกับโยมและพูดกับโยมด้วยความเป็นห่วงมากๆเลย อันอันอันพูดเนี้ยไม่ได้พูดเอาเข้าตัวนะพูดแทนพระสงฆ์ทั่วประเทศ หลวงพ่อมหาเทพหลวงพ่อพระมหานรินทร์เทพนี่ เราเป็นผู้พูดธรรมะแทนพระสงฆ์ทั่วประเทศ พระท่านจะมานั่งพูดแบบนี้ก็คงยากแต่หลวงพ่อนะพูด พูดได้เพราะหลวงพ่อไม่ได้เป็นองค์ครองกฐิน <laughs> เอาเป็นว่า องค์ครองกฐินเขามีก็คงไม่ใช่หลวงพ่อ เออหลวงพ่อจะปฏิเสธเป็นผู้ครองกฐินเพราะ หลวงพ่อกลัวกฐินเขาดอก ถ้าหลวงพ่อรับเป็นเจ้าภาพผู้ครองผ้ากฐิน ถ้าหลวงพ่อมาพูดเรื่องกฐินแบบนี้กฐินดอกกฐินจะไม่เป็นกฐิน เราก็เลยพูด ปวารณาต่อสงฆ์ต่ออะไรเอาไว้ว่า หากว่ามีบุญกฐินหรือการทอดถวายผ้ากฐินหลวงพ่อขอปฏิเสธนะคือหลวงพ่อไม่ขอเป็นผู้รับ ครองผ้ากฐิน เพราะหลวงพ่อมีผ้าอยู่แล้วหลวงพ่อไม่ลำบากเรื่องผ้าจีวร เรานำผ้ากฐินไปทอดถวายองค์ที่เขาลำบากนะ หลวงพ่อก็จะพูดแบบนี้ อ่าแล้วก็อ้าวอนุโมทนาบุญเก้าบาทเก้าบาทก็ไม่เป็นไร เออทำบุญไปเถอะตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาโยมณัฐนิชา เออ เราทำบุญวัดละเก้าบาทเก้าบาททำร้อยวัดก็เก้าร้อยบาท เก้าร้อยบาทได้บุญร้อยวัดเลยนะ <laughs> ดังนั้นหลวงพ่อต้อง มาเทศเรื่องกฐินกฐินนี่เป็นบุญที่สำคัญมาก กฐินมีหัวกฐินมีตัวกฐินมีหางกฐินมีขี้ อะไรคือหัวกฐิน อะไรคือตัวกฐิน อะไรคือขนกฐินขนกฐินก็มีนะ ขนกฐินอยู่ตรงไหนหัวกฐินอยู่ตรงไหนตัวกฐินอยู่ตรงไหนหางกฐินอยู่ตรงไหนขี้กฐินนี้อยู่ตรงไหนเดี๋ยวหลวงพ่อมาเทศให้ฟัง อ่าหลวงพ่อติดไว้สองเรื่องนะคือหนึ่ง จริงหรือไม่ที่คนอายุน้อยทอดกฐินแล้วตายเร็ว สอง กฐินมีชีวิต กฐินมีชีวิต กฐินมีหัวกฐินมีตัวกฐินมีขนกฐินมี ขี้กฐินมีหางกฐินมีขา เออ อ่ะกฐินมีขาเดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง เพราะฉะนั้นเรื่องของกฐินนี่เป็นเรื่องที่แบบเป็นบุญใหญ่มากเลย เอออันนี้อานิสงส์กฐินนี่เกิดอะไร เกิดเกิดอานิสงส์อะจะให้ได้รับอานิสงส์กฐินผู้ที่จะได้รับอานิสงส์กฐินนั้นคืออะไรบ้าง เออ อ่ะหลวงพ่อพูดอานิสงส์กฐินก่อน ทำไมบอกว่ากฐินนี้เป็นบุญใหญ่ เพราะการทำบุญทอดกฐินเป็นบุญที่มากไปด้วยอานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่มากๆหนึ่งนะ ผู้ทอดกฐินนี่ จะเกิดในตระกูลมั่งคั่งแม้ว่าจะเป็นเจ้าภาพใหญ่ก็ตามแม้ว่าจะเป็นเจ้าภาพเล็กก็ตามแม้จะเป็นบริวารกฐินเล็กน้อยก็ตาม คนคนนั้น จะเป็นผู้ที่มีความเจริญมั่งคั่ง ส่งผลให้เขาเป็นผู้ที่สมบูรณ์ด้วยทรัพย์สินเงินทอง เป็นผู้ที่ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงาน และ เป็นผู้สำเร็จในอาชีพได้ง่าย นี่คืออานิสงส์การเป็นเจ้าภาพทอดกฐินนะ จะเป็นเจ้าภาพใหญ่จะเป็นเจ้าภาพกลางจะเป็นเจ้าภาพเล็กจะเป็นเจ้าภาพไตรบริวารจะเป็นเจ้าภาพไตรรองจะเป็นเจ้าภาพไตรหลัก หรือจะเป็นเจ้าภาพกฐินเล็กน้อยห้าบาทสิบบาทตามกำลังศรัทธากำลังทรัพย์ชื่อว่าเราทำบุญกฐินนะ การทำบุญกฐินไม่ได้หมายถึงแต่เจ้าภาพใหญ่คนเดียวนะหมายถึงทุกคนที่ร่วมกันเป็นเจ้าภาพ สอง อานิสงส์กฐินทำให้มีรูปงามผิวพรรณผ่องใส เป็นที่รักใคร่เมตตาของคนรอบข้าง อ่า สาม คนที่ทอดกฐินจะเป็นคนที่มีจิตใจ แช่มชื่นแจ่มใสบริสุทธิ์ในหัวใจอยู่เสมอ สี่ ผู้ทอดกฐินจะเป็นผู้ที่เข้าถึงธรรมได้โดยง่าย มีจิตตั้งมั่นในกุศล เป็นพื้นฐานปกติเลย เพราะอะไร เพราะคนที่จะเป็นเจ้าภาพทำบุญทอดกฐินจะสาธุด้วยปัจจัยเล็กน้อยจะสาธุด้วยปัจจัยกลางๆ จะสาธุด้วยปัจจัยที่มีจำนวนมาก จะสาธุด้วยจตุปัจจัยมากน้อยสักเพียงใดก็ตาม จตุปัจจัยที่สาธุที่เป็นเจ้าภาพกฐินนั้นเนี่ย มันเป็นปัจจัยที่ งดงามมันเป็นปัจจัยที่ยิ่งใหญ่ เป็นบุญให้กับเรามากๆแล้วการอนุโมทนาการสาธุด้วยปัจจัยกฐินจะมากน้อยสักเพียงใดก็ตาม ก่อนที่จะมุหรืออนุโมทนาหรือสาธุนั้นเนี่ย จิตใจเราตั้งมั่นมาแต่เดิม เพราะฉะนั้นเมื่อจิตใจตั้งมั่นที่จะทำบุญกฐิน เมื่อจิตใจตั้งมั่นที่มีศรัทธาในการทำบุญในพุทธศาสนาที่ชื่อว่าบุญกฐินเสียแล้วเนี่ย คนคนนั้นมีจิตใจที่มั่นคงด้วย ด้วย อะไรอะด้วยความศรัทธามาแต่เดิม ย่อมเข้าถึงธรรมได้โดยง่าย ย่อมเข้าถึงธรรมะขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยง่าย และอย่างสุดท้ายนะ เจ้าภาพทอดกฐินนะจะเป็นเจ้าภาพใหญ่เจ้าภาพกลางเจ้าภาพเล็กเจ้าภาพไตบริวารเจ้าภาพไตรองเจ้าภาพนี่นู่นนั่นเจ้าภาพรองเท้ากฐินเจ้าภาพผ้ากฐินเจ้าภาพ อะไรที่เกี่ยวข้องกับกฐินทั้งหมด สิ่งที่โยมกำลังทำเนี่ยมันเป็นการต่ออายุสืบต่อพระพุทธศาสนา เพราะการทอดกฐินเป็นการทำนุบำรุง คณะสงฆ์ทนุบำรุงพระพุทธศาสนา แล้วบำรุงพระสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญของโลก พระสงฆ์ ท่านจะได้มีกำลังในการปฏิบัติศาสนกิจ พระสงฆ์จะได้มีกำลังในการเผยแผ่คำสอน อันเป็นการจรรโลงให้พระพุทธศาสนาที่จะมีอายุยาวนานสืบต่อไป นั้นการทำบุญ เอ่อเป็นเจ้าภาพทอดกฐินเนี่ย มันเป็นบุญใหญ่มหาศาลจริงๆ จะมีมากมีน้อยเราก็ทำไปเถอะ <laughs> แล้ว บุญกฐินเนี่ยมันเป็นบุญที่ไม่ควรจะขัดขวางคนอื่น ใครก็ตามที่กำลังฟังอยู่ เราเนี่ย ไปบูลลี่กฐิน หรือเราจะไปดราม่างานกฐินเอาอีกแล้วกฐินนั่นนี่นู่นคนเหล่านั้นไม่ใช่ศาสนาพุทธ ถ้าคนที่เป็นคนพุทธ ถ้าคนที่เป็นชาวพุทธหรือศาสนาพุทธโดยแท้ เขาจะไม่บูลลี่ไม่ดราม่าบุญกฐิน เขาจะไม่บูลลี่ไม่ดราม่าบุญกฐิน เออ เขาจะไม่มาตั้งแง่ข้อสังเกตทำไมอย่างนั้นอย่างนี้บุญกฐินก็คือบุญใหญ่ที่ทำมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาล จะต้องไม่เป็นผู้ขัดขวางเส้นทางบุญของคนอื่น แล้วก็ไม่ต้องไปพูดแทนวัดนั้นวัดนี้ว่าวัดนั้น มีผ้ากฐินแล้วเอาเงินไปทำไมเอาแต่ผ้าสิปัจจัยอย่าลืมว่า พระสงฆ์ได้ผ้า วัดได้ปัจจัยไปพัฒนา พระสงฆ์อ่ะ ได้ผ้าไปห่ม ส่วน วัดเนี่ยได้อะไรวัดได้ปัจจัยได้เงินของโยมที่ทำบุญต่อยอดบริวารกฐินเอาไปพัฒนาวัด ไหนจะค่าน้ำ ไหนจะค่าไฟ ไหนจะค่าวัสดุก่อสร้าง ยิ่งสร้างเป็นหนี้เจ้าหนี้ต้องมาทวงกฐินเสร็จเจ้าหนี้มารอรับเงินเลย <laughs> พระหรือวัดก็จะต้อง จ่ายไปมีหนี้เท่าไหร่เฉ่งหนี้ให้หมด มีค่าใช้จ่ายอะไรจ่ายเคลียร์เรียบร้อยเหลือเท่าไหร่ก็ค่อยว่ากันจะเหลือไม่เหลือก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยๆเราก็ได้ผ้ากฐินถวายพระสงฆ์ได้ห่ม บางวัด ถวายผ้ากฐินหลักไตรหลักแล้วเนี่ย วัดนั้นมีพระสงฆ์ห้ารูป โอ้ถวายผ้าไตร หนึ่งองค์เป็นไตรหลักแล้วอีกสี่องค์ล่ะสงสารท่านเหลือเกินพวกเราช่วยกันซื้อผ้าไตรถวายให้ครบเถอะ เดี๋ยวองค์ที่ไม่ได้รับผ้ากฐินจะน้อยใจแต่จริงๆผ้ากฐินไตรหลักมีไตรเดียวคือองค์ที่ องค์ที่อปโลกนกรรมหรืออุปโลกกฐิน นะ ทำพิธีตรงนั้นชื่อว่าเป็นผู้เป็นผู้รับผ้ากฐิน เป็นผู้รับผ้ากฐินไปทำพิธีกรานกฐิน จะทำให้บุญอานิสงส์ของโยมมากไม่มากขึ้นอยู่กับองค์ผู้ถือผ้ากฐินนั้น เออ ดังนั้นเรื่องบุญกฐินเป็นบุญที่ใหญ่มากเป็นบุญที่น่าอนุโมทนามากๆเลย โยมอย่าลืมร่วม สร้างบุญเป็นบุญเป็นกฐินนะคุณโยมนะ อ่ะใครที่กำลังติดตามอยู่อย่าลืมกดไลค์กดนิ้วมือโป้งอ่าอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกดแจ้งเตือน เอ่อให้เรียบร้อยนะคุณโยมนะเพื่อที่จะไม่พลาด คลิปต่างๆที่เราได้ชมกันอยู่กฐินชื่อว่าเป็นบุญใหญ่ ญาติโยมหลายคนก็กำลังไปทำบุญตักบาตรเทโวเนาะ อนุโมทนาอนุโมทนา